ครับพบกับรายการครูแว่นแก้ปัญหา ERCS นะครับ <laughs> วันนี้อาจจะเป็นปัญหาสำหรับบางท่านบางคนนะฮะ เลยมีเรื่องมาเล่าให้ฟัง วันนี้นะครับช่วงประมาณสักเที่ยง มีผู้หญิงท่านหนึ่งเขาบอกว่าเขาติดตามรายการผมมาระยะนึงนะครับ แล้วเขาก็มาปรึกษาผมผู้หญิงโทรมานะมึงว่าโทรเรื่องอะไร ซื้อมีดให้แฟนเขาบอกว่าไม่ใช่ครับ เขาเอารูปมีดมาให้ผมดูฮะ มันคือ Buck Vantage Pro มีปะวะไม่มี ใครๆนี้ Buck Vantage Pro ไม่ใช่ Slim Hunter นึกภาพออกนะวันนี้ผมอาจจะไม่ได้หยิบมันมาตรงนี้นะครับ เป็น Buck Vantage แต่เป็นรุ่น Pro ไม่ใช่กล่องเหลืองนะเป็นกล่องสีดำเขาบอกเลยกล่องสีดำแล้วก็ หน้าตาอย่างเงี้ย เขาถามผมว่า ครูอย่างเงี้ยที่ร้านครูเขาขายกี่บาท ผมก็บอกราคาเขาไป เขาก็บอกว่าแล้ว ผมบอกเฮ้ยราคาที่ผมขายเนี่ยมันไม่ใช่ราคากลางราคาตลาดโลกนะมันเป็นราคาที่ผมขายได้ต่ำที่สุดเขาอาจจะซื้อมาแพงกว่านี้ก็ได้เขาบอกไม่แปลกหรอกไม่แปลกถ้ามันจะแพงกว่านี้หรือ มันจะถูกหรือมันจะแพงกว่านี้มันก็ไม่แปลกหรอกแต่ที่มันแปลกก็คือเขาพูดอย่างนี้นะอันนี้มาคำ มันบอกผมว่ามันซื้อมา500แล้วเขาก็ดูรายการผมเนี่ย <laughs> แล้วไม่รู้ว่าไปทำอะไรกันต่อนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้แล้วอ่ะเรามาถอดรหัสคนโกหกกันดูไหมครับคุณเคยโกหกไหม เคยผมก็เคยโกหก เหตุผลของคนโกหกมีอะไรบ้าง เฮ้ยเขาไม่อยากให้มึงรู้ความจริงบางอย่างอ่ะ อาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าเอาเหตุผลแบบดีๆก็ได้นะเหตุผลที่ดีคือบอกความจริงทีไรกูซื้อของที่แบบราคาประมาณนี้ทีไรอ่ะเขาว่าเราทุกทีเลยว่ะ เขาว่าเราใช้เงินฟุ่มเฟือยเขาว่าเราแต่กูก็อยากได้นะ นานๆกูซื้อทีด้วย อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยตัดปัญหาตัดความรำคาญไม่อยากทะเลาะกันก็คือ ถ้าถามก็ตอบแล้วกันตอบให้มันไม่ตรงกับความเป็นจริงอ่ะก็คิดว่าเธอคงจะไม่รู้เรื่องหรอกก็ตอบไปเธอจะได้สบายใจเพราะถ้าฉันจะตอบมา 3,550 ค่าส่งอีก50 บาท 3,600 เธอไม่ด่าเลย อ้าวจริงไหม สอง อันนั้นโกหกเป็นแบบเรารู้อยู่แล้วว่าเราพูดความจริงไปแล้วอ่ะเราก็จะทะเลาะกันเขาก็เลยถ้าเลือกจะถามฉันก็ตอบไปเลยดีกว่า ว่ามันเท่านี้ฉันไม่อยากทะเลาะแล้วอ่ะฉันพอซื้อได้มันเป็นของเล่นฉันน่ะเนี่ยแล้วก็พอจะเล่นคุยทะเลาะกันแล้วทีมึงซื้อล่ะทีมันแล้วเรียกแฟนว่ามัน ต้องดูก่อนนะคนบางคนเรียกแฟนไม่เหมือนกันนะครับผมก็เรียกแฟนผมว่าเรียกชื่อเขา บางคนเรียกมันผมว่าเอ๊ะ แต่เขาอาจจะสนิทกันก็ได้นะอันนี้ก็ไม่เสือกนะฮะแล้วแต่บ้านใครบ้านท่านนะครับผมจะเรียกแฟนผมว่าอีกชื่อหนึ่ง แล้วแต่บางบ้านก็เรียกอ้วนมั่งเรียกอะไรมั่ง แล้วแต่บ้านครับ เหตุผลต่อมาคือโกหกซะเป็นนิสัยไม่อยากพูดความจริงอะไรเลยโกหกหมดทุกแม่งทุกเรื่องเลย กลัวโดนว่า โกหกหมดเลยพูดอะไรมาโกหกหมดไม่ผิดไม่บิดเบือนไม่ตรงความจริงคนแบบนี้ก็มีนะ คือไม่รู้อ่ะเป็นนิสัยเป็นคนโกหกอ่ะ แม้กระทั่งถามแบบเนี่ยธงถูกเนี่ยอย่างเงี้ยที่ร้านผมขายเนี่ยประมาณ150 บาทบวกลบ ที่บอกบวกลบก็คือคลิปนี้ถ้าถ่ายในอนาคตหรือคนมาดูย้อนหลังเนี่ยจะมาอ้าววันนี้วันไหนวันนั้นพี่บอกขาย150ทำไมวันนี้พี่ปรับราคาเขาปรับราคาขึ้นมา ผมก็เลยลงราคาข้างล่างเป็นราคาแนะนำแบบผมเนี่ยบอกซื้อธงมา150อย่างเงี้ยบางคนก็เธอซื้อมาเท่าไหร่50 บาทโกหกจนเคยอ่ะโกหกแบบโกหกมาตลอดอ่ะ เพราะว่าเขาอาจจะไม่อยากให้รู้ความจริงก็มีนะครับคนที่เป็นแบบนี้ แล้วทำไมเราถึงต้องโกหกอ่ะก็อย่างที่บอกถ้าพูดความจริงมันก็จะทะเลาะกันทีนี้ลองมานั่งคุยกันว่าเฮ้ย ถ้าเกิดว่า พูดความจริงไปแล้วเนี่ย แล้วเราไม่ทะเลาะกันได้ไหมเราแก้ปัญหาตรงเนี้ยไอคนที่ถามแล้วได้คำตอบกลับมาแล้วคุณก็ไปว่าไปด่าเขาอย่างเงี้ย ก็ต้องฟังเหตุผลทั้งสองฝ่ายยกตัวอย่างเช่น อุ้ยเธอซื้ออันนี้มาเธอรู้ไหมรายจ่ายบ้านเราเยอะเลยนะค่าไฟค่าน้ำเรายังไม่ได้จ่ายเลย บอกเลยฮะบอกเรียงลำดับความสำคัญกันเลยว่าในบ้านเนี่ยเราควรจะต้องจ่ายอะไรก่อน เรียงลำเลยตั้งกฎกันขึ้นมาไหนๆทะเลาะกันแล้วอ่ะ เราก็วางกฎเนี่ยมันเกิดจากการทะเลาะกันนี่แหละสงครามมันทะเลาะกันสุดท้ายมันก็มานั่งบนโต๊ะเนี่ยก็มานั่งอ้าวเธอเอาอะไรมากางกันดู อันเนี้ยเราต้องจ่ายอันนี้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 ก่อนนะแล้วเราค่อยไปซื้ออันนี้กันโอเคไหมเราจะได้ไม่ทะเลาะกันเดือนนี้เรายังไม่ได้จ่ายเลยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าทำไมเธอไม่ไปจ่ายค่าไฟก่อนนะไอ้นี่เธอค่อยซื้อก็ได้มั้ง หรือ ไม่ได้ห้ามซื้อของที่มูลค่าเกิน500 บาทแล้วก็ต้องห้ามโกหกด้วย เพราะนั้นเขาก็จะได้รู้ไปเลยครับว่าชีวิตเขาในอนาคตมันจะได้ตัดสินใจได้เลยว่ามันจะทำยังไงกับต่อ ยังจะอยู่ต่อไหม หรือ500ก็500 500นี่อาจจะซื้อเสื้อได้ไม่กี่ตัวเองนะ หรือสินค้าจำกัดวง ซื้อเสื้อยืดบางตัวก็ไม่ได้แล้วนะ500เนี่ยรองเท้ายิ่งไม่ได้เลย ถูกไหมฮะนั่นคืออาจจะเป็นข้อกำหนดภายในบ้านนะบ้านใครบ้านท่านเลยฮะบางคนก็เอาโอเคไม่มีปัญหาหรือบางคน เธอไม่ต้องซื้อเดี๋ยวฉันอยากซื้อฉันซื้อให้ก็มีนะฮะแบบเนี้ย แล้วก็นั่งคุยกันเลยหรือเธออยากถ้าเธอจะซื้อไอ้มีดละ 3-4 พันเธอมาบอกฉันหน่อยเดี๋ยวฉันดูก่อนว่าเฮ้ยเราพอซื้อได้ไหมมันเป็น เงินส่วนไหนหรือบ้านใครบ้านท่านเงินท่านเงินฉันเงินเธอแยกกันเงินกูกูอยากจะซื้อกูก็ซื้อ ก็มีนะครับ บางคนเขาแยกกระเป๋ากันอีผัวหาอย่างหนึ่งเอาเงินส่วนหนึ่งไปวางกองกลางอีเมียก็หาส่วนหนึ่งอีเมียส่วนหนึ่งก็ไปวางกองกลางไอ้เงินกองกลางก็เอามาใช้ดูแลส่วนกลางค่า maintenance ค่าอะไรในบ้านน้ำพริกน้ำปลาก็มีนะครับแล้วแต่โครงสร้างแต่ละบ้านไม่เหมือนกัน แล้วพออีผัวอยากซื้อก็ซื้อมา เงินเขาด้วยนะเมียก็ถามแล้วก็ทะเลาะกัน ก็ต้องมานั่งคุยกันนะว่าไอ้ที่มันซื้อมาเนี่ยมันเดือดร้อนหรือเปล่ากองกลางมีปัญหาไหมถ้ากองกลางไม่มีปัญหาเธอมีความรู้สึกว่าฉันเสียดายเงินก้อนนั้นจังเลยถ้าเธอไปซื้อมีด 3,500 ฉันว่าฉันเอามาซื้อรองเท้า3คู่ดีกว่าอะไรเงี้ยแต่เงินเขาด้วยนะคุณก็ต้องคิดกลับกันด้วยนะทำไมผู้หญิงมันซื้อของเยอะจังวะ ทั้งหมดเนี่ยผมตีมันเรียกว่าความสุขครับสุขใครสุขท่าน ผู้หญิงซื้อของเยอะใส่เสื้อเปลี่ยนเสื้อบ่อยมันเป็นธรรมชาติเขามั้ง จะมีผู้หญิงอยู่แค่ไม่กี่คนจำนวนหนึ่งที่ผมก็รู้จักด้วยนะเขาไม่ค่อยเปลี่ยนเสื้อผ้าก็มีพวกคนแบบคนโบราณน่ะ เขาไม่ค่อยเปลี่ยนหรอกเขาเสียดายที่มีก็ใส่ได้ แต่ผู้หญิงบางคนก็เปลี่ยนไปเรื่อยแต่เขาซื้อไม่แพงก็มีนะอันนี้เราคุยกันที่คนที่แบบฐานะแบบกลางๆนะไม่ใช่ร่ำรวยร่ำรวยตัดทิ้ง เอาที่มันทะเลาะกันเรื่องซื้อของเล่นกันนี่แหละไอ้ผู้ชายอย่างเรามีของเล่นไหมไอ้ผู้ชายของเรามันก็มี เล่ม 3-4 พันเล่มเป็นหมื่นสะสมเป็นตู้ตู้แม่งเป็นแสนก็มีมันเป็นความสุขมันน่ะเท่ากับความสุข เหมือนคุณเลยเท่ากับความสุขเหมือนคุณชอบดูหนังดูละครเราไปซื้อบัตรดูหนังดูละครเท่ากับความสุขออกมา ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย ไม่ได้ของด้วยแต่ได้ความสุข ซื้อชั่วโมงอินเทอร์เน็ตบางคนเน็ตแรงเล่นเร็วห้ามกระตุกมันคือความสุขของเขา สุขเขาสุขเราอย่าไปมองไขว้กันอย่าไปมองว่าโอ๊ยอันนี้ของมึงมันไม่นี่เลยว่ะวันนี้มันไม่ work มันเรื่องของเขาด้วยนะ เขาชอบต่อกันดั้มอ่ะเขาซื้อกันดั้มเงินเขาด้วยเขาไม่ได้ขอเอง ทำไมเขาต้องซื้อเองอ่ะ นี่ไงเขาเลยต้องเก็บตังค์มาซื้อเองเขาเลยไม่อยากขอเองเพราะเขารู้ว่าขอเองเดี๋ยวเองก็ว่างั้นค่าเก็บเงินซื้อเองดีกว่า อย่าไปมองครับว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนั้นมันก็จะเกิดกระบวนการโกหกหลอกลวงกันเกิดขึ้นนี่แหละ พอมันโกหกหนึ่งโกหกสองโกหกไปเรื่อยๆเราก็ไม่ได้แก้ปัญหามานั่งคุยกันวางกฎแล้วก็ตามที่ผมบอกอะเท่ากับเอ๊ะทีของเราก็มีนี่หว่าเฮ้ยแต่ของมันแพงนะเอ๊ะแต่ของเราซื้อบ่อยนะเราดัชนีไหนเอาจำนวนตั้งหรือว่าเอาราคารวมอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องมานั่งตัดสินใจดูกันแล้วก็ไม่ว่ากันเรื่องการใช้เงินแต่ละคนมีความสุขไม่เท่ากัน ถูกไหมฮะลองกลับไปดูดิเอ๊ะความสุขทุกวันนี้เราทำอะไรวะแล้วมันใช้เงินเท่าไหร่วะแล้วไอ้ข้างๆเรามันซื้ออะไรวะมันเล่นอะไรบ้างวะ ลองคุยกันนะลองเข้าไปในโลกของแต่ละคนดูถึงมันจะดูแบบไร้สาระมาก แต่มันก็เป็นความสุขของเขาฮะมนุษย์เราเกิดมาเพื่อแสวงหาความสุขแล้วก็แสวงหา จุดร่วมสงวนจุดต่างสวัสดีครับ